สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามา ดูการเพาะเมล็ดในโรงเรือนนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไกลๆก่อน นี่คือพื้นที่ที่เราใช้เพาะนะครับ มันอาจจะดูแบบกว้างขวางหน่อย เพราะว่าเราต้องการเพาะ ทีหนึ่งเพาะให้ได้เยอะๆนะฮะเยอะๆเราก็เลยใช้พื้นที่ในการเพาะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าที่หล่อน้ำนะครับ เอาไว้ แช่พวกพอตที่เราจะใช้เพาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นเหล็กเนาะ อันนี้ก็คือโต๊ะปกติ แต่ว่าเราใส่เหล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่พลาสติก มันก็เลย แช่น้ำได้นะครับ ส่วน วัสดุนะครับของเราในการเพาะนะครับ ที่เราใช้ก็จะมีมะพร้าวสับนะครับ เอาไว้รองก้นนะครับ แล้วก็มีถ้วยโฟมอย่างนี้นะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับ เจาะ ให้เป็นรูเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เจาะรูนะครับ แล้วก็ รองก้นด้วยมะพร้าวสับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่พีทมอสนะครับ แล้วก็แช่ไว้ แช่น้ำไว้แบบนี้นะครับ น้ำก็จะประมาณ เนี่ย นี่ครับ ปึ๊บ แค่นี้ ก็ใส่น้ำประมาณข้อนึงก็ได้นะครับ ก็แช่ไว้ เดี๋ยวพีทมอสเขาก็จะดูดน้ำขึ้นไป จนเป็นแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็เริ่มเพาะได้เลย พอเริ่มเพาะได้เลย ผมก็จะโรยเมล็ดนะครับ เมล็ดก็จะเป็นอย่างนี้เล็กๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เล็กๆ เม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นเมล็ดยิมโนครับ เราก็หว่านไป อันนี้ผมหว่านแบบ ค่อนข้างที่จะถี่ติดกันไปหน่อย แต่เดี๋ยวผมก็แยกอีกทีนะครับ ก็ ประมาณนี้หว่านประมาณนี้หรือจะหว่านให้ห่างกว่านี้ก็ได้ตามสะดวกนะครับ พอหว่านเสร็จเราก็เอาเข้าถุงนะครับนี่ เข้าถุง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมหาก่อน สมมติเราเพาะแบบถ้วยนะครับ เราก็ พอเพาะปุ๊บเราก็เอาเข้าถุง นี่ แล้วก็มัด แบบแก้ได้นะครับ มัดเชือกปอก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถุงที่ใช้ก็จะเป็นถุงขนาดถุงพลาสติกเนาะขนาด10อะไรเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> เดี๋ยวผิดนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะซื้อตามกันนะครับ นี่12 คูณ 18นะครับ นี่นะครับผมซื้อจากแมคโคร ผมก็ เข้าถุง ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง2 อาทิตย์ภายใน2 อาทิตย์ต้องงอกนะครับต้องงอก พองอกปุ๊บนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป เดี๋ยวเราพาไปดูก่อน ว่าถ้างอกแล้วยังไงต่อ เดี๋ยวผมหาต้นใหญ่ๆหน่อยนึง ถ้างอกปุ๊บสักประมาณเดือนนึงเดือนกว่าๆนะครับ ผมก็รอดูหน้าไม้ว่าออกหนามแล้วนะครับ ออกหนามอะไรอย่างนี้นะครับนี่อันนี้กำลังออกหนามเลยเนาะ ทีรัก พอออกหนามแล้วทำยังไงผมก็จะแกะถุงนะครับ แกะพวกนี้ออกจากถุง แล้วเอาไปทำอะไรนะครับ แกะแล้วเอาไปทำอะไร นี่นะครับเยอะเนาะ ประมาณนี้แกะแล้วก็ เข้ามาอบในตู้พวกนี้ นะเดี๋ยวผมถ่ายตู้ก่อน นี่นะครับตู้อันนี้จะเป็นตู้ที่ตู้ทำเองใช้ท่อ PVC อันนี้จะเป็นตู้เหล็กเนาะเดี๋ยวผมให้ดู นี่มีตู้เหล็กกับท่อ PVC พอได้ดังนั้น ผมก็ จะเอาใส่ตู้แบบนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตู้นี้ดีกว่า นี่นะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใส่อันนี้ก็คือใส่ตู้ไปประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ หน้าไม้เขาจะเข้มขึ้นนะครับจะแข็งแรง แล้วก็จะโตขึ้นเยอะนะครับ แต่บางอันก็ยังไม่โต <laughs> อันนี้คือเล็กเกินเอามาใส่น่าจะไม่ค่อยรอดกันนะครับ นี่ครับ จากอันนี้เราเพาะเนาะ ในถุง อายุประมาณ1 เดือน กว่าๆพอแกะออกมา แล้วก็เอามาวางไว้ในตู้แล้วก็ปิดตู้อบ ในนี้ก็จะร้อนมากๆนะครับดูผิวไม้จะออกเป็นสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็จะแข็งดูจะแข็งแรงไม่เหมือนเขียวอ่อนเมื่อกี้มันอยู่ในถุงตอนที่อายุเดือนกว่าๆเนาะสีจะเขียวอ่อน เนี่ยครับเขียวอ่อน ปั๊บ แต่พอ เข้ามาอยู่ในนี้ เขียวเข้มนะครับ อันนี้ก็คืออบไว้อีกสักพักหนึ่งเนาะ น่าจะอีกไม่นานอ่ะผมก็ต้องแยกแล้วล่ะ เนี่ยดูนะครับ แน่นกิงคองทีเล็ก เพียบไปหมดนะครับ ทีรัก ดูนะครับขึ้นกันเพียบ แต่ด่างก็ยังไม่ค่อยได้เนาะด่างยังเล็กอยู่ นะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูลไดโนเสาร์ก็พร้อมน่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน นี่นะครับ ผมก็จะเพาะไว้ใต้โต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู แบบนี้ แต่ถ้าโต๊ะแบบเนี้ย บางทีมันทึบมากเราก็ไม่ต้องเอาไว้ข้างกลางนะครับ ก็เอาไว้ริมๆ ประมาณ 3-4 ถุงก็พอให้เขาได้รับแสงนะครับ แต่ถ้า เนี่ยอย่างนี้ก็คือใส่เต็มได้เป็นโต๊ะกลาง แต่ถ้าโต๊ะริมๆหรือแบบโต๊ะที่มันทึบๆมากๆนะ ไม่ค่อยมีแสงก็อย่าไปใส่เยอะนะครับ มันจะไม่ค่อยงอกแล้วก็จะมีพวกเชื้อราขึ้นนะครับ ใส่แบบ เอาไว้ข้างๆโต๊ะนะครับ 3-4 ถุงแล้วแต่เรานะครับ ดูเอานะครับว่าแสงมันเข้าเยอะไหม ไม่ใช่แสงแดดนะครับ เป็นแสงสว่างเนาะ อย่าให้โดนแสงแดด ถ้าโดนแสงแดดจะเป็นตะไคร่นะฮะ ตะไคร่ ก็ประมาณนี้ เมื่อเราเดี๋ยวผมกลับมาตรงนี้ก่อน สมมติเราก็ เพาะไว้ ใน นี้ ประมาณสักไซส์แยกได้เนาะ เราก็จะมาแยกพวกด่างอะไร เห็นไหมครับมันมีด่างอยู่ ถ้าดูดีๆจะเจอด่างนะครับ นี่ครับ อย่างอันนี้ เป็นคิดนะครับ เป็นเมล็ดคิด แต่ผมเอาไอ้ตัวด่างไปคูณ มันจะมีด่าง เราก็แยกไป ตัวไหนคิดก็แยกไปคิดเนี่ย อันนี้มีรามาแล้วนะครับ เชื้อรานะครับแบบนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำไง ฉีดยา กันราก็แล้ว มันก็ไม่ตายไปยังไง อย่างนี้จะเป็นไดโนเสาร์นะครับ จะมีหน้าตา นะครับ นี่ อาจจะยังมองไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็ถอนเฉพาะต้นที่เราชอบ ต้นด่างต้นอะไรไปนะครับ แล้วก็ เอาไปปักชำในถาด เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปักชำในถาด นี่นะครับ เราก็ถอนมา แล้วก็ปักชำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดที่แยกมา ถูกปักชำไว้ในนี้ อันนี้โรยหินแล้วมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่มีอันนี้ที่ยังไม่ได้โรย นะฮะ นี่ก็จะเห็นเลยเนาะว่ามีต้นไม้อยู่ในนี้ แล้วก็มาจิ้มใส่ถาด แล้วก็อบไว้ในถุง ถุงอันนี้จะเป็นถุงขนาด เท่าไหร่ อันนี้ประมาณ เดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ จำไม่ได้ละ นี่ก็ทำไว้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแบบถ้วยบ้าง สมมติเราไม่ค่อยมีถาดไดโซะ เราก็ใส่ถ้วยก็ได้นะครับ ก็เหมือนเพาะเมล็ด เราก็มาปัก นะ เดี๋ยวเขาก็โตนะครับ ผมมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็น นะครับ ปักไว้ประมาณนี้ พอได้ดังนั้น พอได้อายุนะครับ เราก็จะแกะออก แล้วเอามาทำอะไร เอามาวางไว้แบบนี้นะครับ เนาะ เดี๋ยวผมทบทวนให้อีกทีนะครับ ก็เมื่อกี้เราเพาะเมล็ดประมาณ1เดือน แล้วก็เอาขึ้นตู้อบก็ ประมาณอีกสักเดือน2เดือนเนาะ ดูไซส์มัน บางที ไม้เขียวจะโตไว ไม้ด่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็ยังไม่โตต้องใช้เวลา อาจจะรวมๆแล้วอาจจะ6เดือนนะ ไม้ด่างเนาะ ไม้ด่าง 6-7 เดือน แล้วแยกมาอบใส่ ถุงอย่างเงี้ย ไว้บนโต๊ะนะครับ ก็ขึงสแลน เช็คด้วยนะครับ ว่ามันมีขี้ตะไคร่ไหม ส่วนใหญ่มันจะมี ขี้ตะไคร่รา เราก็เช็คดีๆนะครับ เพราะว่ามันได้รับแสงแดดที่เยอะเกิน เนาะ อันนี้ผมใช้สแลน50แล้วมันเป็นหลังคาทึบเนาะ หลังคาทึบแบบนี้ หลังคาแบบพลาสติก เขาเรียกว่าพลาสติกใส แต่ว่ามันเป็นแบบกรองแสงอีกทีนึงนะครับ ก็อบในถุงแบบนี้อีกประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือน ดูตามไซส์มันนะครับ อาจจะต้องแยกอีกที เพราะบางตัวมันโตไม่เท่ากันเนาะ ก็จะได้ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ย นะฮะ นี่ก็คือที่เราอบไว้ในถุงเนาะ เราก็แกะออกมา ได้ต้นเท่านี้ ตัวนี้อันนี้แบบถาดเนาะ แบบถาดที่ผมให้ดูตรงโน้น ก็อบทิ้งไว้เหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดเราไม่มีถาดก็ใส่ถ้วยนะ เนี่ย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็ ตายบ้างโตบ้างนะครับ <laughs> ก็คืออันนี้แบบ น่าจะโดนตะไคร่กินไปเยอะ เนาะ ผมก็ไม่ได้เช็ค ทำทิ้งไว้ก็ตาย พอเรามีเยอะมันตายเราก็อาจจะไม่ค่อยเสียดาย แต่เรามีน้อยนะสิ แล้วมันตายอย่างนี้เราจะเครียดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ บางทีก็แยกมาก็เป็นด่างบ้างคิดบ้าง เราก็ดูเอาเนาะ ที่ผมไปพาไปดูเมื่อกี้ทีเล็กบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ด่างมันจะโตช้าเนาะ อย่างที่ผมบอก เนี่ย ต้นกระปิกลิกไอ้เขียวๆเนี่ย ต้นเบลอไปแล้วนะครับ จากนี้ทำไงต่อ ผมก็ทิ้งไว้ ประมาณอีกสัก 2-3 เดือนเนาะ ให้มันได้ไซส์ ได้ไซส์ปุ๊บทำไง แยกลงกระถาง แยกลงกระถางอย่างนี้ทิ้งไว้อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดือน2เดือนแล้วแต่เราดูไซส์เอา3เดือน จนกว่าเขาจะโตนะครับ โตอีกสักนิดนะ แล้วก็คัดเลือก หน้าไม้สวยๆต้นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ ขาย <laughs> ขายเลยนะครับ ถ้าเราแบบ พร้อมขายก็ขายได้ ถ้าเราไม่พร้อมขายแบบอยากจะทำเก็บไว้เป็นทุ่งเป็นอะไรไปนะครับ เป็นโรงเรือนแบบ โรงเรือนมีแต่ยิ้มด่างเป็นทุ่งไม่ขายอะไรเลยก็ได้นะครับ หรือว่ามีเยอะเกินก็แบ่งขายก็ได้นะครับ นี่ก็เยอะเยอะ เยอะๆใหญ่ๆทำเพิ่มเรื่อยๆแล้วก็ขายไปด้วย เนาะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมีอะไรถามสงสัยถามมาได้เลยนะครับ ผมอาจจะถ่ายมึนหัวบ้างก็ ฟังเสียง <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้ แต่ถ้าอันไหนสำคัญก็ดูหน่อยนะ อันนี้ผม ไอ้น้ำอันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่ยากันรานะครับ เพราะว่า ถ้าไม่พบเจอก็ยังไม่ใส่ แต่ถ้าพบเจอผมก็จะฉีดเลย ฉีด รอบหลังๆไม่ค่อยได้ใส่แล้วยากันรานะครับ เลิกใช้ เพราะว่า ลืม <laughs> ใส่ไม่อะไร จริงๆก็ใส่ก็ได้ แต่ผมลืม แต่ผมเพาะแป๊บเดียวเดือน2เดือน ผมเปิดถุงแล้วมันก็เลยไม่ค่อยเจอรา แล้วผมมีตู้อบนะครับ ก็เลยเอาขึ้นตู้อบ แต่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็น่าจะ เพาะแบบถุงเลย แล้วก็ทิ้งไว้ 4 5 6 เดือนเลย ก็อาจจะมีเชื้อรา ก็อาจจะพ่นๆสักหน่อยนะครับ พ่นก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้พ่น เดี๋ยวผมให้ดูยากันรานะครับ นี่ตัวนี้ผมใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่า แต่ก็ใส่ไปก่อน ถ้าแบบเจอเนาะ ถ้าแบบเจออย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไอ้ต้น K3 ที่มันเป็นพอตมีเชื้อรา ผมก็แบบบอกว่าฉีดแล้วก็ไม่เห็นไปยังไงนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เราก็ใช้ไปก่อน มันก็ไม่เห็นจะตายไปยังไงเลย นะครับ ต่อมาผมพามาดูถุงอันใหญ่เนาะที่ผมใช้ปิดถาดเนี่ย ถุงไอ้ที่ใช้ห่อถาดอะ เนี่ยครับ 24 คูณ 36 มันก็จะคุมได้ พอดีแบบก็ใหญ่อยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆทำโค้งโค้งขึ้นมาก็จะน่าจะพอดี แต่ผมไม่ได้ทำ ผมก็ปล่อยให้มันแบบอย่างนี้ไปเลย แบบง่ายๆ สบายๆนะครับ เรียบง่าย ไม่พิถีพิถันอะไร ไม่มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะ เนี่ยให้ดูนะครับ เต็มโต๊ะ ก่อนจากกันจบกันคลิปนี้พาชมบรรยากาศอีกทีนะ นี่อันนี้ก็เต็มนะครับ อันนี้ประมาณใส่3ถุง เพราะว่าตรงนู้นมันจะแสงแดดส่อง ถ้าส่องเข้ามาโดนพอตจะเป็นขี้ตะไคร่แล้วเมล็ดที่เราเพาะก็จะตายนะครับ หรืออาจจะไม่งอกเลยนะครับ เราก็ใส่แค่3ถุง 4ถุง อันนี้ผมใส่แค่3เพราะกลัวแสงแดดส่องนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะกลางมีแสงสว่างเยอะ เลยใส่เต็มเลยนะครับ ส่วนโต๊ะนี้ จะใส่แค่ขอบๆนะครับ เพราะว่าข้างกลางมันมืดมากเนาะ ตรงนี้จะมืดเนาะ ข้างกลางมืด เราใส่ริมๆอย่างเดียว มันก็เลยได้รับแสงอยู่ อันนี้เป็นโต๊ะกลางก็ใส่เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็4แถว 4แถว อันนี้ก็3 นี้โต๊ะกลางใส่เต็ม ยังไม่หมดครับ เดี๋ยวกลับมาให้ดูนี่ก่อนไปนะ นี่เจาะรูกันแล้วนะครับ นั่น คืออะไรมะพร้าวสับนะครับใส่มะพร้าวสับ จะทำพอตแบบนี้นะครับจะทำพอตแบบนี้ ใส่ไปก็ครึ่งถ้วยแล้วเดี๋ยวก็ใส่พีทมอส แล้วก็เติมให้เต็ม แช่ไว้เนาะอย่างที่ผมบอก ดูโดมมี1 2 3 4 5 6 7โดมนะครับก็ใส่ไม้ไปเต็มโดมไปแล้ว นี่แล้วก็มีใต้โต๊ะ นะ อ๋อ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ปีนี้ก็เลยเพาะเยอะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายไม่มีเวลาถ่ายนะครับ วันนี้ก็เพิ่งมาถ่ายให้ชม ว่าเราทำอะไรกันอยู่ถึงไหนแล้วนะครับไม่บอกไม่กล่าวเพื่อนๆเลยหายหน้าหายตา วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนี่อันนี้อันใหม่ นี่อันนี้ยังไม่มีต้นไม้อันนี้ยังไม่ได้ใส่พลาสติกพลาสติกหมดเดี๋ยวต้องไปซื้อนะครับนี่พลาสติกแบบนี้ผมไปซื้อจาก โกบอนนะครับ เป็นพลาสติกโบบอกผมก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนว่ามันจะถูกผมก็เจอแต่โกบอนก็เลยไปซื้อ อันนี้ก็เป็นแบบ เนี่ยอบอยู่มีถ้วยแต่อันนี้ น้ำมันขังด้วยเดี๋ยวผมต้องเอาน้ำออกนะครับ บางทีอบแล้วน้ำขังก็ไม่ดี มันทำให้มีเชื้อรา เนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ผมแกะมาใหม่เนาะที่ผมบอกอายุเดือนกว่าๆเนี่ยเล็กๆเลยยังไม่เขียวอะไรเพิ่งเอามาใส่เมื่อ3วัน4วันที่แล้ว เนาะเนี่ย เพาะได้เท่านี้มันน่าจะเดือน2เดือนนะผมก็จำไม่ค่อยได้นะที่ผมเคยบอกไปเนาะเดือนกว่าๆเดือน2เดือนนะประมาณนี้ เราก็จำเป๊ะๆไม่ได้หรอกนะครับ ก็จะเขียวๆอยู่เนาะเพื่อนๆดูก็เห็นอยู่ว่ามันเขียวๆเดี๋ยวอย่างที่ผมอบไปเนาะที่ผมเปิดโดมให้ดูว่ามันน้ำตาลแล้วอะไรเงี้ยมันก็หลายเดือนมันก็จะโตสักพักหนึ่งเราก็แยกนะครับ แยก แล้วพาไปถ่ายที่ว่าแยกแล้วใส่ถาดแล้วก็ ทำให้เป็นด่างต้นใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ ถ้า ยังไงเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปละเอียดละเอียด อีกทีนึงแบบเจาะลึกไปเลยเป็นขั้นตอนของเขาอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือวัฏจักรเนาะ วัฏจักรก็คือตั้งแต่เมล็ดเล็กจนโตจนเป็นด่างจนเป็นสินค้าที่ขายให้กับลูกค้าว่าเป็นยังไงนะ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆอยากทำตามจะได้เอาไปทำการค้านะครับขายได้อีกนะครับ โอเควันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปจะนานเกินแล้วก็เดี๋ยวมาทำใหม่เนาะว่า ทำด่างยังไงอะไรอย่างนี้แกะถุงมัดถุง อบด่าง โอเควันนี้ไปแล้วนะครับวันนี้ก็ ถ่ายพอสมควร <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ